เดี๋ยวนี่ อย่าคายใส่ตรงนั้น มาคายใส่มือนี่ มา มา จะเล่นน้ำลาย อ่ะ หยิบเอา ชิ้นเดียว ชิ้นเดียว ไหน ไหนดูสิ ไหนดูสิ ไหน เงยหน้าขึ้น นั่งดีๆ นั่งดีๆ เป็นไง เป็นยังไง มันเป็นรสชาติยังไง ใครร้องไห้เมื่อกี้ ใครร้อง ไหนคนไหนร้องไห้ แหวะ <laughs> โอ้ย คายทิ้งเร็วเลย ไม่อร่อยวะชิ้นนี้ เอามา มา ไม่อร่อยวะชิ้นนี้ พอแล้ว ทีละชิ้น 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 เข้าใจไหม อ่ะ เล่น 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 มันทำไง ทีละชิ้น <laughs> อย่า อร่อยไหม